สวัสดีค่ะ สวัสดียามเที่ยงๆของวันเสาร์ที่ 30 มกราคม 2564 ค่ะ ลุงมนมาแล้วนะคะขึ้นสินค้าเรียบร้อยค่ะ ช้างส้มคันงามคูโบต้า L4708 ใบมีดดันดีน่าผานพรวนแล้วก็ตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่นะคะปลายทางค่ะคันนี้เซกาที่บ้านบึงกาฬนะคะ บ้านเซกาจังหวัดบึงกาฬค่ะ คุณพี่อภิชาติและครอบครัวไว้วางใจสั่งจองสินค้าไว้เมื่อวานนี้นะคะ และได้ฤกษ์งามยามดีรับสินค้าเข้าบ้านพรุ่งนี้ 31 มกราคมค่ะ ลุงมนมาขึ้นสินค้าแต่วันเลยนะคะ แล้วก็เตรียมออกเดินทางกันเลยเนาะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณพี่อภิชาติและครอบครัวมากๆนะคะ จากเซกาบึงกาฬคุณลูกค้าท่านใดมองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สามารถโอนจองออนไลน์ได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ